คนชอบนินทา คือคนที่ชอบของเน่า ถ้าเราร่วมผสมลงไปกับเขา แสดงว่าเราเองก็ชอบกินของเน่าไม่เบาเหมือนกัน รู้จักปลง รู้จักปลด รู้จักปล่อยวาง รู้จักไม่ยึดมั่นถือมั่น มันจะทำให้เรามีความสุขอยู่ในโลกนี้ได้ การเมืองบริสุทธิ์ คือศีลธรรม การเมืองระยำคือการต่อสู้แย่งชิง เสียงของประชาชนไม่ใช่เสียงสวรรค์เสมอไป เป็นเสียงนรกก็ได้เมื่อไร้ศีลธรรม เป็นคู่มือมนุษย์ พุทธทาสภิกขุได้บอกไว้ วัดไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี มีการรวมเรื่องราวเล่าขานเชื่อมโยง กระแสศรัทธาจากอดีตจนมาถึงปัจจุบันมีอยู่มากมาย หนึ่งในบันทึกที่ว่าก็ขอคัดลอกตัดตอนในส่วนนี้ กล่าวถึงโดยหลวงพ่อฤาษี วัดท่าซุง ฤทธิอภิยานของหลวงพ่อจง ตอนผีวัดไทรใหญ่ พุทธศักราชเท่าไหร่จำไม่ได้ ปีนั้นเขาฝังลูกนิมิต นิมนต์เอารูปหล่อหลวงพ่อปาน นิมนต์หลวงพ่อจงไปด้วย และมีอาจารย์เกิดไปหุงน้ำมันแจก รูปหล่อหลวงพ่อปาน ตั้งไว้มีคนไปปิดทอง ปีนั้นได้เงินเหมือน 8,000 บาท ขณะที่หลวงพ่อจงนั่งลง หน้าทองก็ได้เงินเท่ากัน ท่านหัวเราะชอบใจใหญ่ บอกว่าหลวงพ่อปานนั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไร ฉันลงหน้าทองเกือบตาย สู้หลวงพ่อปานไม่ได้ ท่านว่าอย่างนั้น ระหว่างพักอยู่ ในกุฏิชั้นสอง คืนหนึ่ง ตอนตีสอง อาตมาตื่นขึ้นมาเงียบแล้ว ลิเกละครเลิกกันหมด ไฟจุดสว่างก็เดินไปส้วมอยู่ใกล้หน่อย เดินผ่านกุฏิหลัง ใหม่และสะอาด สวยงามสะอาดแต่ไม่มีคนอยู่ ล็อกกุญแจแน่นหนา ขาก็ไปเดินไปปกติ แต่ขากลับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องคร่ำครวญหนักอยู่ข้างใน พอเดินเข้าไปดูเสียงก็เงียบ แต่พอถอยห่างออกมาเสียงก็ดังอีก ก็เลยพยายามเดินเข้าไปหา รอบๆเห็นหน้าต่างเปิดอยู่บานหนึ่ง เลยเอาไม้พาดปีนขึ้นไปดู มองไปด้านในกลับเป็นห้องว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครสักคน ข้าวของก็มีไม่เหมือน ยิ่งนึกสงสัย กุฏิว่างๆแบบนี้ วัดก็มีงานใหญ่ คนก็มากโข น่าจะจัดให้เข้ามาพักค้างผัน ห่างจากกุฏิก็ได้ยินเสียงอีก ก็เลยเข้าใจว่าไม่ใช่คนแน่นอน ก็เลยเดินกลับไป พอขึ้นไปถึง ปรากฏว่าหลวงพ่อจงตื่นและลุกขึ้นมานั่งคอย เห็นหน้าท่านก็ถามว่า เมื่อกี้พบนักเลงโตใช่ไหม ก็ถามอะไรหลวงพ่อรับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องใช่ไหม ความจริงกุฏิไกลกันมาก เสียงร้องคงไม่ดัง หลวงพ่อจะได้ยินได้อย่างไร สงสัยท่านจะรู้และเลยตอบกลับไปว่าขอรับไปดูแล้วไม่เห็นมีใคร ท่านก็ว่า ดูไม่พบหรอกเพราะคนที่ร้องนั้นไม่ใช่เป็นนางไม้กุฏินั้นมีเสาตกน้ำมันพระก้าอยู่เขากลัวกันเลยถามหลวงพ่อทราบได้อย่างไร ท่านก็บอกว่าเมื่อกี้เธอไปส้วมฉันเลยตามไปด้วยยิ่งพาไปสงสัยก็เห็นว่าหลวงพ่อท่านนอนหลับสนิทอยู่จะตามไปด้วยกันได้อย่างไร ไฟสว่างอย่างนี้ ยังไงมีใครตามก็ต้องเห็น เหมือนรู้ว่าท่านว่าฉันไม่ได้เอาตัวไปหรอกฉันเอาใจไปฉันเอาใจตามเธอไปสำหรับเรื่องเสาตกน้ำมันท่านยังบอกว่าแก้ไม่ยาก ทำเสียนิดเดียว รับรองเขาเสียง พูดกันให้รู้เรื่องพระเจ้าก็จะอยู่อย่างเป็นสุข ถ้าใครปฏิบัติชอบเขาอาจสนับสนุนให้รวยได้ หลวงพ่อทองคำ อีกจุดสำคัญที่ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ มุ่งหวังตั้งใจที่จะแวะเวียนมาสักการะบูชาขอพร เชื่อกันว่าความศักดิ์สิทธิ์มากใครมาขอพรบนบานศาลกล่าวเรื่องใดก็มักจะสมหวังทุกประการ สิ่งของที่นำมาเป็นเครื่องแก้บนก็มีช้างม้า บวช หรือถวายละครลำ เป็นต้น หลวงพ่อทองคำประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยโลหะทองสำริด มีขนาดหน้าตัก 1.69 เมตร เล่าสืบต่อกันมาด้วยว่า ได้อัญเชิญหลวงพ่อทองคำมาจากหัวเมืองทางเหนือ สันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างขึ้นด้วยฝีมือช่างหลวง ในสมัยอู่ทอง ด้วยมีความสวยงาม จึงเป็นที่เคารพศรัทธาแก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก กราบหลวงพ่อทองคำในโบสถ์เรียบร้อยแล้วใช้เวลาอีกสักนิด ชมความงามภาพจิตรกรรมฝาผนังเสื้อแฝงไปด้วยคติสอนใจ ว่าด้วยความไม่ประมาท ส่วนที่ใครอยากทำบุญพร้อมกับเที่ยวตลาดน้ำไทรน้อยไปด้วยก็ต้องมาเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น ตลาดน้ำเปิดขายกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็น ลัดเลาะไปเรื่อยทอดสบาท บุญเสริมดวงกันไปตามกำลังศรัทธา ร่วมบริจาคปิดทองฝังลูกนิมิต ตั้งจิตอธิษฐานลอดอุโบสถตั้งนะโมสามจบแล้วว่าด้วยสัพพาพระพุทธาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยเดชะพระรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้ารอดจากทุกโศกโรคภัยข้อกรรม และศัตรูหมู่มาร ขอเทวราชมหาราชเจ้าแม่ธรณีจงเป็นสีขีพยานด้วยเถิด หลังจากนั้นรอเทียนพรรษาทำบุญ ตัดขอแก้เคล็ดติดขัดเรื่องใดเรื่องการเงินการงานความรักหรือเรื่องอื่นแก้ด้วยการทำบุญใส่ตะขอ จะทำให้พ้นอุปสรรคนั้น ขอพร ลูกเทวีพระแม่ตะเคียนทอง จุดธูป7 ดอก ตั้งนะโม3 จบ โอมลูกเทวีศรีมงคลชัย แม่ศรีสิริโชคตะเคียนทอง อาคัญชยะ อาคัญชหิ เอหิ เอหิปิยังมะมะ สวด3 จบ ศรัทธานำซึ่งมาปาฏิหาริย์เชื่อไม่เชื่ออย่างไรโปรดอย่าลบหลู่ ขอบคุณ ไทยรัฐออนไลน์